อ่าโอเคครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทดลองฟื้นฟูแบตลูกนี้เลยนะครับ เป็นแบต สิบสอง โวลต์ เก้า แอมป์นะครับ ประมาณ เก้า แอมป์ ก็นะครับจะมาลองฟื้นฟูด้วยวงจรนี้นะครับ นี่เลยนะครับ เป็น ห้าห้าห้า โมดูลนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า คือจะใช้ตัวนี้สร้างความถี่แล้วก็เอามาขับเฟสนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีเฟส ไอ อาร์ เอฟ แซด สี่สิบสี่ นะครับ ไอ อาร์ เอฟ แซด สี่สิบสี่ ตัวหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็มี อาร์ หนึ่ง เค สองตัวนะครับ อ่า วงจรก็ประมาณนี้นะครับ นี่ผมวาดไว้แล้วนะครับ อ่า ก็ให้เพื่อนๆแคปดูเลยนะครับ อ่า ปรับความชัดแล้วก็แคปเอาเองเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็ไฟเข้า สิบสามถึงสิบห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ อ่า ตัวนี้เป็น ไอ ซี เนี่ย เป็นโมดูลนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ขำหัวเราะหรืออะไรนะครับ ห้าห้าห้า นี่ ก็คือตัว V นี่ก็จะเป็นไฟเข้านะครับ ตัว G เป็นกราวนะครับ ส่วนตัว O นี่เป็นสัญญาณออกนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ก็แบตลูกนี้นะครับ คือมันไม่เก็บไฟนะครับ ไม่เก็บไฟคือยังไง ก็คือพอเราชาร์จไฟอะ ชาร์จแบตปกตินะครับ แบบใช้ power supply ใช้อะไรชาร์จปกติมันชาร์จไม่เข้านะครับ เราก็เลยต้องมาชาร์จด้วยความถี่กันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันนะครับ แบตลูกนี้เดิมทีมันเป็นแบตแห้งนะครับ นี่เลยนะ เป็นแบตแห้งนะครับ ผมเปิดฝา อ่ะ เนี่ยเป็นฝาของเขานะครับ เนี่ยแค่งัดข้างๆเองนะครับ งัดข้างๆเบาๆก็เปิดออกได้แล้วนะครับ เนี่ยปิดอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อ่า พอเปิดมาก็จะเจอรูที่เก็บไว้เติมน้ำกลั่นนะครับ อ่า เราก็จะเติมน้ำกลั่นลงไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่มีน้ำกลั่นก็เดี๋ยวลองใช้น้ำเปล่านี่แหละ น้ำดื่มนี่แหละ ลองดูนะครับ ถามว่าทำไมเขาถึงใช้น้ำกลั่นนะครับ เพราะว่าน้ำกลั่นเป็นน้ำที่แบบว่ามันแทบจะไม่นำไฟฟ้านะครับ เป็นน้ำที่มันยังไงล่ะ มันไม่มีสารอื่นเจือปนอย่างนั้นมั้งนะครับ อ่า เขาก็เลยใช้น้ำกลั่นแทน เพราะว่าปฏิกิริยาอะไรสักอย่างแหละนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวเรามาลองวัดแบตดูกันก่อนว่ามันไม่เก็บไฟเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะต่อเป็นโหลดมอเตอร์แล้วกันนะครับ อ่า โหลดมอเตอร์นะครับ ผมจำไปขั้วหนึ่งละ เดี๋ยวจิ้มอีกขั้วหนึ่ง อ่าแบบนี้ยังไม่เห็นภาพนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดมิเตอร์แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้นะครับแบตมีอยู่ สิบสองจุดห้าเจ็ด นะครับเดี๋ยวเราลองต่อโหลดดูนะครับว่า ไฟแบตมันจะลดเหลือเท่าไหร่กันนะครับปั๊บอ่าเดี๋ยวเราจิ้มดูนะจึ๊บ เห็นไหมครับเหลือห้าโวลต์แล้วนะครับ หกโวลต์ห้าโวลต์ อ่านี่คือแบบ แบตนี่แทบจะเสียแล้วนะครับถ้าฝืนใช้นี่น่าจะเสียนะครับ อ่าเห็นไหมครับสิบสองโวลต์พอจิ้มโหลดปั๊บ นะครับก็คือมอเตอร์เนี่ยถ้าแบตลูกนี้เมื่อก่อนตอนที่ยังยังไม่เสื่อมขนาดนี้นะครับ ต่อหลอดเอ้ยต่อแบบมอเตอร์เนี่ยก็หมุนสบายๆนะครับหมุนสบายๆเลยนะครับโอเค เดี๋ยวขั้นแรกเราก็จะเติมน้ำใส่เข้าไปในเนี่ยนะครับในเนี้ย ก็ถอดเติมน้ำได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะเติมน้ำให้ ครบทุกอันเลยนะครับอันละประมาณสองสลิงสามสลิงนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราดูกันไปเลยนะครับ อ่ะก็ใส่ไปประมาณนี้นะครับ ก็แบบ เราก็ลองใส่ไปก่อนสักประมาณนี้นะครับอันที่จริงก็คือใส่ให้เต็มไปก่อนเลยแล้วก็ รอให้เขาเดือดเองนะครับแต่ว่าอันนี้คือผมใส่ไปไม่เยอะนะครับใส่ไปประมาณ เอ่อช่องละสามสลิงนะครับประมาณนี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวเรามาลองต่อชาร์จกันดูนะครับ อ่าโอเคเดี๋ยวผมขอต่อสายมิเตอร์สักครู่หนึ่งนะครับ อ่าตอนนี้ก็ต่อสายมิเตอร์เสร็จแล้วนะครับส่วนไอ จุกยางนี้นะครับเราอย่าเพิ่งไปอุดเขานะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาลองชาร์จกันก่อนนะครับพอชาร์จมันจะเกิดการเดือดเกิดขึ้นนะครับก็คือว่าถ้าเราเปิดฝาแบตแห้งมาแล้วเนี่ย รู้สึกว่าข้างในมีน้ำนะครับอย่าไปเทออกนะครับ อ่าเพราะว่านั่นแหละเป็นน้ำกรดที่เขาใส่มาณตอนแรกนะครับ อ่าพอเราใส่น้ำไปเนี่ยมันก็จะไปเจือจางไปละลายข้างในเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราชาร์จกันเลยขั้วลบก็จิ้มลบไปเลยนะครับ ขั้วบวกก็ จิ้มบวกไปเลยปั๊บ นี่ครับก็กินกระแสอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่แปด แอมป์นะครับอ่ะก็เดี๋ยวตอบข้อสงสัยกันก่อนว่า มอสเฟตหนึ่งตัวเนี่ย มันสามารถ จ่ายโหลดได้กี่แอมป์อยากรู้ใช่ไหมครับก็ตามสเปคผมจำไม่ได้แล้วแหละว่ากี่แอมป์นะครับเดี๋ยวเรามาลองต่อกับหลอดนี้ดูนะครับ หลอดนี้ก็คือหลอดยี่สิบห้าวัตต์นะครับไส้ละยี่สิบห้าวัตต์นะครับสิบสองโวลต์เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ก็ อ่ะ อันนี้แหละความถี่สูงๆนี่แหละปั๊บจับไปเลย คีบไปเลยนะครับ นี่นะ อันนี้คือหนึ่งไส้นะครับ ไส้เดียวเลย กินกระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ เดี๋ยวเพิ่มไปสองไส้ สองจุดแปด แล้วนะครับ ปั๊บ ห้าแอมป์ ห้าจุดสอง ประมาณนี้นะครับ ประมาณ ห้าจุดสอง มอสเฟตก็ ไม่อุ่นเลยนะครับ จับไปก็ยังเย็นอยู่ปกติเลยนะครับ อ่า คือสบายๆอะครับ นั่นแหละ ห้าแอมป์ สบายๆนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะครับ มอสเฟตตัวเดียวนะครับ ตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราก็รอเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ก็ตอนนี้นะครับ ไฟแบตอยู่ที่ สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ ก็กินกระแสอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุด เอ้ย ศูนย์ ศูนย์จุดสี่ ประมาณนี้ครับ ศูนย์จุดสี่ เดี๋ยวเราจะ อีกครึ่งชั่วโมงเราจะกลับมาดูกันว่า ไฟมันจะเพิ่มหรือไฟมันจะลดนะครับ การกินกระแสจะมากขึ้นหรือจะน้อยลงนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ อ่าโอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับ ไฟแบตอยู่ที่ สิบสาม ประมาณ สิบสามจุดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด นี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็ ไฟแบตอยู่ที่ สิบสามจุดสองศูนย์ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองวัดกระแสไหลเข้านะครับ เป็นกระแสไฟที่แบตตัวนี้มันกินนะครับ ว่า มันกินกระแสที่เท่าไหร่นะครับ มันจะลดหรือมันจะเพิ่มนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่ะ ตอนนี้นะครับก็ กินกระแสอยู่ที่ สิบ เอ้ยไม่ใช่ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ประมาณนี้ ก็กินประมาณ ศูนย์จุดสอง แอมป์นะครับ ก็จากเดิมที่มันกินประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ แสดงว่า คือมันน่าจะชาร์จเข้านะครับ จากสมมติฐานของผมมันน่าจะชาร์จเข้า โอเค เดี๋ยวเราจะลองต่อโหลดให้มันดูนะครับ เดี๋ยวต่อวัดไฟแล้วก็ต่อโหลดดูว่า เออ มันจะ มันจะรับโหลดได้ไหมนะครับ จากที่ก่อนหน้านี้มันรับโหลดไม่ได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอสลับกลับแป๊บนึงครับ อ่ะ สลับกลับมาคืนแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะถอดปากคีบออกนะครับ ปึ๊บ อ่ะ ถอดออกไปแล้วนะครับ อ่ะ อ่ะ โอเคครับ ก็ ตอนนี้เราก็ถอดปากคีบออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอามอเตอร์ตัวเดิมนะครับ ที่เราได้ลองไปรอบที่แล้วนะครับ มาลอง ดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ ไฟมันจะตกเหมือนเดิมไหมนะครับ โอเค เรามาลองดูกันเลย ปั๊บ อ่ะ ไม่มีอะไรนะครับ มีโคแบต มีแค่สายนี้อย่างเดียวนะครับ อ่า ไฟมันตกไปแค่ หนึ่งโวลต์เองครับ เมื่อกี้ครับ เนี่ย ตกไปแค่ไม่ถึงหนึ่งโวลต์อ่ะ ประมาณ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ประมาณเนี้ยนะครับ อ่า ก็สำหรับการชาร์จฟื้นฟูของเราในวันนี้นะครับ ผมว่า มันน่าจะใช้งานได้แหละนะครับ เพราะว่า เออคือไฟมันชาร์จเข้าแล้วมันก็เก็บไฟนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ใช้มันทุกๆคลิปแหละ ก็มีการใช้อินเวอร์เตอร์ใช้อะไรก็น่าจะต้องพึ่งแบตนี่แหละนะครับ เราก็จะเห็นมันบ่อยๆนะครับ ถ้าเห็นแสดงว่าการฟื้นฟูของเราอ่ะ ผ่านนะครับ หรือที่ว่ามันชาร์จแบตไม่เข้าเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อน้ำกรดนะครับ ที่เขาเติมมามันแห้งนะครับ พอเราเติมน้ำไปมันก็ เจือจางก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิม อ่ะก็แบบนี้ก็อาจจะมีส่วนนะครับ อ่ะก็โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ โห เอาเรื่อง